สวัสดีครับบ่าวคนใหม่ครับ
สวัสดีครับ มาดูอองครับ
วันนี้เราอยู่กันที่วัด
วัด
ตาลปากลัด
ปากลัดนะครับ
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
วันนี้จะมา
เราพาอยู่กับแม่ต้นตะเคียน800 ปี 800 ปีนะครับ
800 ปีนะครับ
แม่ตะเคียน9คนโอบเนาะเมื่อที่แล้วพลาดไปนิดนึง เนาะใช่ใช่พลาดไปครั้งหนึ่งก็คือเราได้เลข2ตัวแล้วเราได้7มาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ เลข8มาแล้ว
เราได้8มาแล้วเราได้8มาได้7 มา
7 มาแล้วก็
ตัวสุดท้ายเราดันได้เลข1เราไม่เลข3เดี๋ยวเราเอามาเอาใหม่
1
เดี๋ยววันนี้เรามาขอแม่ใหม่ขอให้เราได้รับโชคใหม่วันนี้นะครับเราก็มากัน3ช่องเหมือนเดิมครับมีช่องบ่าวเอ้คนใหม่
มาดูออง
ช่องมาดูอองแล้วก็ช่องพี่มงจากคนสองเลขกำลังเขาเตรียมไฟให้เราอยู่เนาะ
คนสองเลข
เดี๋ยวเราอีกสักครู่เราจะไปไหว้แม่ด้วยกันเนาะแล้วก็จะไปขอโชควันนี้พี่มงบอกว่าเราจะจุดธูปเรื่องมงคล กับตรงแม่เนาะตรง บนศาลแม่ ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยว
ไม่เคยเอาเซียมซีเลย
อยากรูปแป้งแม่ตะเคียน
เรามาลูบแป้งเรามาลูบแป้งต้น
ได้
แม่ตะเคียน800ปีต้นนี้เนาะว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนก่อนเนาะ ไปกันเลย พี่มงสวัสดี พี่มงเตรียมของเดี๋ยวเราช่วยพี่มงเตรียมของเนาะไปเดี๋ยวเราจะได้ไปไหว้แม่กัน
ถ้าไม่มีส่องโอ้ ไฟก็ดับหมดเลยลืมชาร์จแบต
นี่คือแม่ตะเคียน800ปีนะครับต้นสดเนาะที่ยังมีชีวิตอยู่ วันนี้เราจะ ขอโชคขอลาภ จากแม่นะครับ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
แม่ต้น
ก้าวคนโอบจริงๆไปเดี๋ยวเราไปไหว้แม่ตะเคียนก่อนอองไปกัน
ใหญ่มาก พี่มอง
มา
เยอะ
แม่ย่าทิพย์เกสรโพสท่าสวยงามต้อนรับเราอยู่ เรา บูชาแม่ย่าเนาะเดี๋ยวเราท่องนะโมบูชาแม่ย่าก่อนเนาะ
อ่ะได้นะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบไหม
นะโมตัส
แล้วก็ขอแม่ตะเคียนเนาะสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ขอบารมีแม่ย่าทิพย์เกสร
ตะเคียนทิพย์เกสรนะครับก็ขอให้แม่
ดลบันดาลให้โชค
ดลบันดาลโชคลาภ
ลาภให้กับเรา
ให้กับลูกๆหลานๆแล้วก็ FC ทางบ้านด้วยนะรอบที่ผ่านมาเสียดายนะครับว่าเราพลาดไปนิดนึงท่านผู้ชมเนาะหวังว่ารอบนี้แม่ตะเคียนจะมอบให้เรา
แฟนคลับทุกคน แม่ย่าจะให้เรา
ใช่เนาะก็ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภเนาะจริงๆใจจริงพวกเราเนี่ยอยากจะทำให้วัดเนี้ยมีคนมา
มาเยอะ
ใช่เพราะว่าคือดูจากศาลาดูจากอะไรเนี่ยท่านผู้ชมแบบว่า
เจ๊จุดเลยมงคลเหรอ
พี่มงจุดธูปเลขมงคลแล้วนะครับ
ใช่ใช่ จุดธูปเลขมงคลนะฮะ
พี่มงคลจุดธูปเลขมงคล
ก็จะเป็นธูปมงคล
เป็นธูปมงคลไฟมงคลทุกอย่างมงคลหมด
ใช่ อันนี้จะกลายเป็นธูปมงคลนะครับ
เดี๋ยวเราจุดไว้ที่กระถางเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้แม่ย่าข้างบน
ใช่ครับ ถ้าลงมาถ้ายังธูปยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะไปขอเลขก่อน
ได้ขอเลขก่อน
ในต้นใช่ไหม
ที่ต้น
พอแล้วนะ
จุดเยอะแยะเลยจุดเยอะเลย จุดให้ติดไปเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวเราลงมาดูน่าจะเร็วอยู่เพราะว่า
ลมแรง
ลมแรงมาก
โอเค
มองไม่เห็นนะครับ
ลมแรงเรารีบมาดูเนาะเดี๋ยวเผื่อลมพัดหัก ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้แม่ย่าข้างบนกันนะครับ
ระวังอะไรกันเนาะ
ใช่ใช่
ท่านผู้ชมผมจุดธูปเลขมงคลแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาประมาณกี่โมงนะทุ่มแล้วเนาะ
ทุ่มละ
ทุ่มแล้วทุ่มแล้ว
แต่ก็ยังไม่ทุ่มหรือเปล่ายังมืดยังไม่มืดมากเท่าไหร่นะ
มืดแล้วมืดแล้วทุ่มแล้วอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเลขธูปมงคลที่ผมจุด อะไรนะ
มีครับมีคนมาทำแป้งหกไว้
อ่ะมีคนทำแป้งหก
ได้
แล้วเป็นเลขเลยเหรอ
เป็นเลขอยู่
อ๋อเหรอ เห็นเป็นเลขเลยเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแม่ทิพย์เกสรวันนี้มีโอกาสท่านผู้ชมได้มากลางคืนนะครับก็หวังว่า แม่จะให้โชคลาภกับเราในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้มาขอโชคกันแล้วเราหวังว่า ทุกอย่างจะเปิดทางให้กับพวกเรานะครับ สาธุ โอ้โห
สว่างมากเลย
เลขอะไรอะเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นเป็นเลขอะไร
ยังไม่เห็นเลยแต่
น่าอยู่ที่ตรงนั้นเดี๋ยวเพิ่งลบออกนะ
มีเลขห้าอยู่
ดูก่อน ดูซิมีเลขอะไรบ้าง เหมือนเป็นรูปเส้นหยงอ่ะอุ้ยแต่ว่ากล้องจับไม่ได้อะมันแบบแวบแวบแวบอะ นี่ นี่ อ๋อ เลขอะไรนี่ เหมือนเลข5
ไหนไหว้แม่ก่อนนะ
เหมือนเลข5 เลย
ที่เราไหว้แล้วไงเดี๋ยวเรามาบอกกล่าวแม่นะ
ไหว้ข้างล่างแล้วไงเมื่อกี้
ว่าใช่ เราเขาไหว้แม่แล้ว เอาคนละตัวไหมเดี๋ยวขอก่อนเลย เดี๋ยวลูกจะเสี่ยงเซียมซี
สาธุ
คนละหนึ่งเลขขอให้แม่มอบโชคให้กับพวกเราด้วยนะสาธุขอให้เลขเข้าเลขเข้าเลขเข้าสามตัวถ้าสามตัวสามตัวใช่ถ้าสามตัวไม่ได้ขอให้เข้าสองตัวสองตัวสาธุ
สาธุสาธุ 3 ตัวนะ เรา สาธุรอบที่แล้วมันก็จะออก3 2ตัวเหมือนกัน
อืม
จริงๆมันน่าจะออกเป็น387
387
มันจะได้2ตัว
ใช่
แต่ตอนนี้มันเลยกลายเป็น ไม่ได้เลย เนาะเพราะมันจะอยู่คู่หน้าท่านผู้ชม
เจอก่อน เนี่ย
นี่โดนแล้วสอง
หืม
สอง
เลขสอง
ไหน
เลขสอง
เลข 2 นะ
เลขสอง
ส่งสองให้กล้องห้องไปด้วย
เลขสอง
เลขสองนะครับ
เลขสอง
ต่อไปเอา
เดี๋ยวลองส่องหาในศาลานี่แหละผมว่าน่าจะมีเลขที่ซ่อนๆอยู่ที่แม่ตะเคียนเอาไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ เลขอะไรเลข 8อีกแล้วอ่ะ
แปด
แปดอีกแล้ว
ทำไมอองได้เลข8อีกแล้วอ่ะคนดีงวดที่แล้วเลข8
แปด
แปด
เนาะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวอาจจะดูตัวสุดท้ายของผมเป็นเลข 7ไหมนะครับเดี๋ยวดูกันนะ
เลขแปด 28
สาธุ
เลขอะไรนะครับตัวสุดท้าย
สาธุสาธุสาธุมาเด้อ8ท่านผู้ชม เลข 8
แปด แปด
นะครับเลข8นะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อองนะครับเลข8นะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็น 288หรือไม่ก็
288
แปดแปดสองแปดสองแปด
28 828เฮ้ยเลขเบิ้ลมาแน่ งวดหน้า88
ใช่ใช่
88ได้28ได้
ใช่
เนาะ อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
แปดสองแปดแปดน้อยด้วย
แค่3หางเอง
ไม่อย่านะขอสักงวดเนาะตรงๆสามตัวนะ
ลองสังเกตดูก่อนนะ นี่ไหม วันนั้นคิดอยู่นะว่าจะมาส่องฝั่งมุมนี้นะก็ไม่ได้มานะ มีไหม
ก็มา
ไป ที่ต้นไหม
เอาไปที่ต้นไป
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เห็นนี่ไหม
57หรอ
ไม่เห็นอะซูมก็ไม่เห็น ซูมไม่เห็น
เลขธูปนะครับออกแล้วธูปวันนี้
6 9 8
ธูปวันนี้มี3ตัวมี6มี9 แล้วก็มี 8เดี๋ยววันนี้เลขสวยคู่ขี้ด้วย
มี 8 ใช่
6 9 8เลขสูงหมดเลย
เดี๋ยวไป ในทุบก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว
6 9 8
ต้นอะไรเอา ลองเดินไปนู่นสิ
เอาพี่มง เลขทูปบอกแล้วนะจ๊ะมาดูได้เลย เลขทูปออกแล้วนะครับ
จากต้นนู้นเหรอ ลองมาถกผ้าแม่เลย นะ ถกผ้าแม่เลยเหรอเอาจุดนี้นะ
เอาเลย ที่เหมือนตอที่เหมือนกับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ คิดว่าตรงนี้มันเหมือนจะมีเลขไง ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ ชัดๆสาธุเอาลงน้ำหอมก่อนนะวันนี้เอาน้ำหอมมาด้วยนะครับหวังจะเป็นเครื่องหอมนะเป็นเลขอะไรนะ
นี่แค่ยังไม่ลงอะไรก็ เห็นเลย เห็น5
หวังว่าจะเป็นเครื่องหอมสำหรับแม่นะครับ
ก็จะลงนั่นเหรอ
สาธุสาธุสาธุ เขาใส่มือก่อนเขาใส่มือดีกว่า นะ แดงจะไม่ออกนะ แป้งไม่ออก
ออกไหม นี่ไม่เห็นเลย
เห็นแล้วเหรอ
วันนี้ไม่เห็นเลยที่ตรงนี้ 76 78หรือ76 78เหรอ เอ้ยไม่เห็น90เลย
เห็นเลขอะไรกัน
เป็นเลข 0อันนี้เป็นเลข0ใช่ไหม
90ป่ะ
7 6 0อันนี้เลข3อันนี้เลข1อันนี้เลข0
ไม่ พี่เห็นอะไรไหม
โอ้ย เห็นเลข315พี่เห็นไหม
นี่เหรอ
เออนั่นอะ 315เห็นไหม
315 อ่ะกล้องคุณนะบังคนอื่นหมดแล้วนะ ซูมมาหน่อยดิ ข้างหลังพี่เอ็ดบังหัวพี่เล็กพี่เอ็ดข้างหลัง
เห็นไม่เป็นไรเห็นพี่ซูมเข้าไปแล้วเอาเลย
เนี่ยชุดนี้ก็เหมือนเลขนี่961 961กับตัวนี้เป็น315ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย ไอ้ตัวนี้เป็น889อ่ะเลขดำๆชัดเลยนะ นี่ มุมนี้นะหันทางนี้นะ
อืม
เห็นไหม เนี่ย เลข8เลข9มันมาทางเนี้ย แสงมันไม่พอ มันไม่สว่างนะ ใช่ไหม หรือว่า
พี่ลองใส่อันนี้ปุ๊บเอาแป้งใหม่ดิ
เนี่ยมันเหมือนเนี่ยดิ
ลองใส่แป้งใหม่เลย
6 1แป้งไม่ออกอะ แป้งไม่ออก
มันไม่
ถ่ายกล้องชัดๆก่อน
นี่ไงกำลังซูมอยู่
โอ้ยเลข8เหรอ
ใช่ใช่บอกเห็นอยู่
นี่เลข8เหรอ มีเลข
เห็นอยู่สีขาวๆเดี๋ยวเป็น
ใช่สีขาวอ่ะ
แต่ผมเห็นสีดำนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมบนนู้นนะท่านผู้ชมเป็นไฟที่ไฟส่องขึ้นไปนู่นนะเป็นเลขผมเป็นเหมือนเลข8ตัวหนึ่งนะ
อ๋อ
ไอ้จุดนี้ท่านผู้ชม
แล้ว
ผมเห็นเลข
แต่ข้างบนเนี่ยขาวได้ยังไงไงใช่ไหม
1 5ทำไมผมเห็นเลข1 5
ไปไหนแล้ว
แป๊บนึงเปิดกล้องแก้ว
มองไม่ทันแล้วหลวงพ่อ
ใช่ตา
ตาลาย ตาลาย
เห็นปุ๊บเราต้องคลิกเลย
ใช่ต้องได้คลิปมาเดี๋ยว
ถ้าเห็นปุ๊บต้องเอาเลย
ก็เดี๋ยวไปนั่นไว้ไงเดี๋ยวไปครอปภาพดู
เดี๋ยวนั้นหลวงพ่อเอาใหม่นะ
อ่า
มันไฟเราไม่ถึงด้วย
ถ่าย เออถ่ายอะไรรูปละ
ไม่ถึง
ครับ
เห็นมีเลขไหมเนี่ย
ไปเข้าไปไปลง
มี
สาธุแม่เข้าไป
น้องบอกว่ามี
ไปที่เข้าสิเข้าสิ
เอาอีกเข้าไปก่อน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปกันนะครับ
วัดใต้เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกไม่ได้
อันนี้แจ้งเรานึกว่าเป็นรังปลวกเนาะไม่ใช่เนาะเป็นรากของ แม่นั่นแหละรากของแม่ตะเคียน
ไม่ที่แรกก็เป็นนึกว่าเป็นปวก
เป็นปลวก
ชัว แต่หนูเห็นเต่า
เหรอ
อยู่บนต้นไม้อ่ะ
อ๋อหนูเห็นเต่า อ่ะเห็นเลยดูเลขกัน
เอาอองเข้าไปดิ
นะ ไม่เอา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เดี๋ยวจะราชบุรีไม่นี่ลุยเลยเลยโรยโรยโรยลงไปเลย
เนี่ยนะ
เออ โรยไปจุดๆดีว่าอย่างนั้นมันก็ ไม่ทั่วถึงนะ
อะไร
ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะเป็น
เต่า เต่าเฉย
หุย
ขึ้นแล้วนี่ไงขึ้นแล้วเออ
เลขขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่น 45หรือ95
ห้าอะไรลูก
อย่าไปทับตรงนั้นดิเห็นขึ้นแล้ว
เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ
ไหนตัวเล็ก
เรียกอะไรเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เลขอะไรเนี่ย
เลขอะไรอะลูกเห็นเลขอะไรลูก
เห็นอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะเห็นป่ะ
อ้าวแม่มันหล่นมาข้างล่างเลย
ฮะ
อืม
953หรือ95
เห็นเงาอะไรหรอ
เห็นเลขไงลูกเลขอ่ะ
เห็น เมื่อกี้เห็นเงาอะไรบนตรงนู้นอ่ะ
มีเหรอบนบ้านมีใช่ไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มี
อ่ะเอาเห็นไปอะไร
อ่ะแล้วหนูบอกว่าเห็นนะ
เอาเห็นไปอะไรเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้
อืม
ฮะ
เอสลองปิดไฟดิ
75 หรอ
ปิดไฟ 9
เห็นเลข75 เอาหายไปเลย
อืม
95 95เอาไฟไปทางนู้น
อันนี้เป็นรากอันนี้เหรอ
ฮะ
เอาไฟนี่ไปทางนู้น เออเอาไฟไปไหมมันจะ
อ่า
95ป่ะ
เมื่อกี้75เหรอ
ฮะ เออนี่แหละตัวนี้แหละเนี่ย
75 ตัวใหญ่ๆเนี่ย
775 หรอ
9 95 นั่นแหละตัวแรกเป็น9
775
75เห็น75
อ้าวพี่เห็นเป็น95
ไอ้ อ่ะ
953
951
เราไม่ยากขึ้นมาบนนี้เลย
เอ้ย 751
เนี่ยเราไม่ยาก มาก
หืม
เอ้ย
เห็น
โอ้ย
ไม่ใช่
เลขอะไร
นี่มันดิน
ลูกไม่ใช่
อ่ะมันดิน ดินเหรอ
953
อ๋อดิน
หรือเลขหนึ่งก็ได้เนาะใคร
751
เห็นแค่ 53 53แล้วข้างหน้าข้างล่างเป็นเลขเก้าใช่ไหม
ไม่พี่
9ใช่
อ่าแล้วก็
9เอากล้องอองเป็นเลขหนึ่งนะ951นะ
751
เออ
เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ
เห็นเลขไง เห็นเลข
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นอ่ะ
มีป่ะล่ะ มีคนยืนอยู่
มีคนใครเหรอ
ไม่ยากไง
มี
ฮะ
ไม่ยาก
แม่ย่าทิพย์เกสรแน่ๆ
เอ้ยเป็น57ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรือว่าเป็นผี
ไม่ใช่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 ผีหรอกอ่ะดูเลขแล้วเราดูเลข
เป็นผีหรือเปล่า
อ่ะดูเลขให้หน่อยอ่ะบอกเลขให้หน่อยเร็ว
เลขเป็นเลขอะไร
เดี๋ยวจะ
ไม่รู้
เด็กน้อยบอกเลขท่านผู้ชมอย่าดูนะว่าจะได้เลขอะไรนะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ
ต้องรู้สิต้องรู้
เด็ก เด็ก
ไม่รู้
เด็กนับหนึ่งได้ อ่ะไปบอกแม่เลยไปบอกแม่ก่อนไปบอกแม่ก่อน
แต่เห็น 51
ไปบอกแม่เร็ว
ไปบอกแม่ก่อนเดี๋ยว 951ไปบอกแม่ก่อน
ฮะ ไม่บอก
751
ไปบอกแม่ก่อนเร็ว
ไม่อยากบอก
แม่อยากบอก
อ่ะ
อันนี้ อันนี้เลข9
ใช่
เลข 5
เลข 5
อันนี้เลข1หรือเลข 3
ตอนนั้นเห็นเป็นเลข3
อันนี้นี่ก็เหมือน3ใช่ป่ะ อันนี้9 5
9 5 3
เฮ้ยมันเลข7ป่ะนี่เอ็ด
ใช่ผมบอกในนี้เป็นเลข7ไง
เห็นเงาอะไร
ที่บอกว่าเห็นเป็น5 7
หรือว่าเป็นเงาผ
9 5 7เห็นไหม
ี หรือว่าเป็นเป็ด
ฮะ
9 5 7
ใช่เหรอ
751
ใช่ หรือว่าเป็นเป็ด
ใช่ไหม
อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะ
มันเป็น7ก็ได้เป็น3ก็ได้วะ เนาะ
มันเหมือน9 5 9 5 7 5 9บอกเอ็ดฮะ อยู่ตัวล่างนี่ก็เลขชัดนะนี่เอ็ดนี่ ตัวนี้เหมือนเลข3เหมือนเลข9อันนี้จะเป็น7 9เอ้ย7 5ใช่ไหม เหมือน7เหมือนกันนะ
นี่เป็น5 7แต่ตอนนี้เป็น5กับ7แล้วเนี่ย
5กับ7
ใช่ไหม
เป็น5 7แล้ว
มาไหม
มา
มา ไหนแป้ง
ทำไมโรยแป้งไปอ่ะ
ให้เลขขึ้นไง หายังเอ็ด ยังอยู่ปะ9 9 5 3
9 5 3
ใช่9 5 3หรือ7 5 3ก็ได้ เลข3ชัดอยู่นะ เนี่ยนอนตะแคงฝั่งนี้เอ็ดนี่
ในตะเคียน
ตัวเนี้ย
3 3
อันนี้5
5
อันนี้ไม่7 9 9
นี่เลขอะไรคะ
นั่นเลขอะไรหนูเห็นเลขอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เหรอ
เลข7
เลข7ใช่ไหม
อันนี้เลข
ก็เป็น7 5 3ได้
อันนี้เลข9อันนี้เลข4
อ่ะได้
เป็นเลข9 5 3
9 5 3
แต่ว่า9อ่ะ
ดูก่อน
ขึ้นเลย
คือเชื่อน้องคนนี้นะบอกว่าให้ไปดูที่หัวแม่ย่า
ใช่ใช่มีเลขขึ้น
นี่หัวแม่ย่า
มีเลขจริงด้วย
น้องบอกหัวแม่ย่าหัวแม่ย่านี่
ทำไมพาเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไหนหัวแม่ย่าอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงนกเปล่า
ไม่ใช่ เสียงเพลง
ไหนอะ
อ๋อเขาร้องเพลงอะดิ
ไหนอะขอนนะนี่อ่ะเนี่ยอ่ะขอนนี่นะฮะ
ยังไม่พอ
ไอ้ถือไฟด้วยอ่ะ
ข้างบนนู้นอีกข้างบนนู้นอีก
มีอะไรข้างบน
ข้างบนไม่มีข้างบนมีตา ข้างบนมีตาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีตาคนเหรอ
ใช่
อันนี้เจอเด็กน้อยบอกให้มาที่หัวแม่ย่านะหัวแม่ย่า เดี๋ยวดูซิอาจจะมีเลขนะ คบเด็กเปล่าคบเด็กสร้างบ้านเปล่า
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยมีเลขขึ้นจริงเว้ย
ใช่
97
เด็กน้อยบอกว่าให้มาที่หัวแม่ย่านะ
เออเลขขึ้นนะ
ขึ้น97
ฟ้าปกป้องเราแม่ย่าปกป้องเรานะ
ใช่ใช่ ไฟขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ตอนผีมาเราก็จับ
อุ้ยตรงนี้เป็นเลขอยู่นะ นี่มุมนี้นี่
เหมือน97นะพี่
นี่ 68มุมนั้นน่ะ
นี่ตรงนี้ นี่เนี่ย0นะ09
ไม่เอาเห็น97 อยู่นี่
มาทำอะไรที่นี่หรอ
นี่9 กับ7ใช่ไหม
มาทำอะไรที่นี่หรอ
097ป่ะ
มาทำอะไรที่นี่หรอ
6697เหรอ
มัน 097
ถามใครละหนู
ฮะ
มาถามแม่ย่าเหรอ
หนูถามใคร ถามแม่ย่าเหรอ
นี่ อันนี้เลข0อยู่นู่น
นี่0
0
0
มันไม่ไปข้างในอีกว่างอ่ะ
0อันนี้ 9อันนี้7 097
อะไร9อ่ะ
นี่ไงเลข9
นี่เลข9นั่นนะ
นี่เลข9ตรงนี้เลข7เฮ้ยไม่แน่นะ
เสียงอะไรอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
097
097
097หรือ897 097นะ
ไหนเอาไม้ให้ลุงหน่อยแล้ว
เอาไม้ขีดเอาไม้ขีดเลย
เอาไม้ให้ลุงหน่อยเร็วๆ
ยังมี69ด้วย
ไม่มีไม้เลยไม้ให้ลุงหน่อยเร็ว
ฉัน
แต่ตัวนี้มันเป็นเลข0เนาะ0อันนี้เลข9เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมัน69อะไรเห็นปะ
เนี่ย6กับ
เออ
9ก็เนี่ย0 690เหรอ เฮ้ยตัวนี้มันเป็น 51ได้นะเนี่ย
แล้วก็ 97 นี่
เนี่ย51ตัวใหญ่นะ
เอา
นี่ ตัวนี้เป็นเลข9ตัวนี้เป็นเลข7 97ไฟมัน เอาไฟนั้นออกไปดิ
เลข7
เนี่ย
เลข9เลข7
ใช่นี่เลข9อันนี้เลข 7ใช่ไหมเอส
9
ตัวนี้เลข0เนี่ยแต่ตัวนี้มันก็จะเป็น
ทำไมไม่ เรียกตะวันมาล่ะ
เลข5กับเลข 7หรือเลข5 กับ1
ทำไมเสื้อพี่เป็นงั้นอ่ะทำไมเสื้อพี่มันเป็นไฟอ่ะ
ถ่ายนี้อยู่แป๊บนึง
แล้วหนูก็ขยับมาตรงนี้
ไหนไปทางนู้นเหรอ
ใช่ ขยับ ทำไม
นี่ใช่ไหม
ใช่
เห็นยังหนูเห็นเลขอะไร บอกมา 3 ตัว
ไม่รู้อ่ะ เลข 7 กับเล
บอกมา3ตัวเร็วๆเลข7กับเลข9มาแน่7กับ9ท่านผู้ชมเด็กบอก
ข7กับเลข9
<laughs> น้องบอกว่า7กับ9นะท่านผู้ชมนะ7 9กับ7นี่
9กับ7
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเลข0อยู่ด้วยนะท่านผู้ชม
เลข 0
เลข0
แล้วก็มาส่องตรงนี้อีก
ไอ้ตัวนี้มันก็ชัดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มัน7
เสียงอะไรอ่ะ
ไหนอะ
097นะครับอันนี้
อะไรหรอ
เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมมันเหมือนเป็นเงาดำๆเป็น7อะไรสักอย่างเนี่ยแต่เมื่อกี้ชัดสุดแล้วเอาไฟส่องดิ เมื่อกี้ชัดสุดแล้ว เนาะ
ก็คือ
97
95เอ้ย97 97
97 9กับ7 นะ
แล้ว หนูก็ขยับ
9กับ7แล้วก็อะไร
ตรงนี้ก่อน
0ไง
0 9กับ
มันเห็นชัดแล้วก็ขยับมาตรงนี้นะ
097
5 5 7 5 7ก็ชัดนะ เนี่ย5กับ7
7 5 7ก็ชัด
5กับ7เป็น0
5 7ก็ชัด
เนี่ย0 5 7เหมือนกัน
ใช่
อันนี้เป็น 9กับ7นะครับ9กับ7
0
ไหนมาชี้9ใหม่ดิหายไปละ
เนาะ นี่ไงเลข9
แบบนึงนะ9 9 9 7และ0อ่ะ
ฝั่งนี้เลข7
ทำไมเตรียมเครื่อง
อันนี้เลข0
ทำไมเตรียมเครื่องนี้มาล่ะ
อ๋อ 097โอเค
ทำไมเตรียมเครื่องนี้มาล่ะ นี่
ได้แล้วนะเป็น
อันนี้
ว่าจะ
0
เป็น5กับ5กับ01
ทำไมไม่ถ่ายเดี๋ยว
จุดนี้ 501
ไม่ถ่ายอ่ะ
501กับ097ตามนี้นะ
เนี่ย 501หรือ557
เลขที่จะโอ๊ยวันนี้เลขเยอะ
เลขเยอะ
เลขเยอะมากเลยเยอะมากใช่หลายตัวมากวันนี้มุดไปดูที่ขอนข้างล่างด้วยเนาะ
นะครับแล้วก็หลายตัวด้วย นะครับ อุ้ยเลขชัด
นี่ชัดมากชัดชัดชัด
ตัวนั้นชัดมาก เนาะอันที่อยู่บนทางบนอ่ะจะไม่ต้องเอาเลยแต่เอาแค่เซียมซีอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วก็ข้างบนยอดก็ชัดมีแสงด้วยเห็นแสงด้วย
เนาะ ชัด บนยอดไม้บนยอดต้นตะเคียน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะสรุปเลขทั้งหมดเนาะขึ้นไว้บนข้างล่างเนาะ
นะครับ ใช่
จะเอาแต่เลขที่เห็นชัดๆเนาะ
เอาฝากทุกคน
มาฝากทุกคนก็ขอให้ยุคงวดนี้
จริงๆมันหลายจุดก็จริงนะแต่ว่า
แต่ว่าเลขจะเลขเดียวกันเลขจะไม่ค่อยเยอะยังไงก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคจากแม่ตะเคียน
ก็ ไม่ก็ถ้า ทุกคนก็แค่ต้องดูก่อนว่าตัวไหนมันชัดไง
ทิพย์เกสร แต่ถ้าทุกคนเห็นเลขต่างจากเราก็ซื้อเลยนะแต่อย่าลืมขอให้มาทำบุญที่วัดตาลปากลัดแห่งนี้เนาะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดนคร
ใช่
จังหวัดราชบุรี
ราชบุรี
งั้นวันนี้ก็
ถ้าได้รับโชคเนาะมาเที่ยวกันได้
มาเที่ยวทำบุญใช่วันนี้นะครับช่องบ่าวอีกคนใหม่ช่องคนส่องเลขแล้วก็ช่องมาดูอองก็ขอลาไปก่อนเนาะกับแม่ตะเคียน800ปีแห่งนี้นะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอย่างไรก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโชคดีกับเลขแม่ตะเคียนวันนี้นะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลาไปกับแม่ตะเคียน800ปี นี่ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ต้นนี้